ต้องมองกล้องเนาะ
มหาดิลกภพ รัตนาเอ้ย
ภพโนปราชราชทาน ถูกไหม
มหาสถาน จำไม่ได้
อมรพิมรอวัฒนา
นพรัตน์ราชธานีบุรีรัมย์
มหินทรายุทธยามหิธิลกภพ
อุดมบุรีโรมราชไอ
อุดมลาเอ้ยอีกขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
กรุงเทพ
มหานคร
อมรรัตนโกสินทร์
มหินชลา
ยุทธยามหาดิลก
ภพนพรัตน์ราชธานี
บุรีโรมอุดมราชนีเว
มหาสถาน
อมรพิมาน
อวทันสถิต
สกทัตติยาวิษณุกรรมประสิทธิ์